มาชม หยกไอซี่กันค่ะ สวยทุกวงเลยอ่ะ ให้ดูแบบภาพรวมเลยเนาะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แถวนี้นะคะ สี่แถวนี้เนี่ย อ่า จัดโปรอยู่ในราคา สองพันห้าร้อย เท่านั้นเองค่ะ เป็นหยกเนื้อไอซี่เจด ไอซี่เจดนะคะ เนื้อน้ำแข็งนะคะ ให้ดูใกล้ๆเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สี่แถวนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ อุ๊ย ถูกมากนะคะ ทำไมถึงให้ราคานี้ ท่านประธานเราใจดีนะคะ นะ ท่านประธานใจดี ท่านประธานท่านมีก้อนหยกดิบเยอะค่ะ ก็เลยไม่อยากที่จะเอานำมาจัดราคาสูงๆ เพราะอยากให้คนไทยได้มีแหวนหยกสวยๆนะคะ อันนี้มาในตัวเรือนลำลองนะคะ ตัวเรือนลำลองท่านไปทำตัวเรือนใหม่สวยๆนะคะ แต่เกิดท่านบอกว่าใส่ใส่ตัวเรือนลำลองเลยได้ไหม ก็เอาที่ท่านสบายใจเลยนะคะ มันก็จะกระดกกระดกแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ บางอันมันก็โอเคนะคะ บางอันมันก็จะแบบว่ากระดกกระดก เหมือนสูงสูงอ่ะ อ่า เนี่ย ตัวเรือนลำลองมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ นี่คือตัวเรือนลำลอง ถ้าเกิดท่านไปทำตัวเรือนใหม่ก็จะสวยงามมากๆเลย อันนี้เราทำให้ดูว่า ถ้าท่านไปเข้าตัวเรือนเนี่ย เม็ดหยกของเราจะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะ นะคะ สองพันห้าร้อย ทุกวงเลยนะคะ สี่แถวแรก สองพันห้าร้อย ค่ะ แล้วก็มาแถวนี้ค่ะ แถวนี้ แถวนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกวงนี้นะคะ จัดโปรอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ค่ะ สามพันห้าร้อย นะ ส่วนแถวสุดท้ายเม็ดใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เทิมนะคะ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านชอบวงไหนก็ แคปภาพแล้วก็วงมาได้เลยค่ะ หรือจะบอกว่า เอ่อ เอาแถวนี้ เอาแถวแรก วงที่สอง อ่า อันนี้ก็ถือว่าแถวแรกนะ แถวหนึ่ง แถวสอง แถวสาม แถวสี่ สี่แถวนี้ สองพันห้าร้อย แถวนี้นะคะ สามพันห้าร้อย นะคะ ตามราคานี้เลย ส่วนแถวสุดท้ายนะคะ เม็ดใหญ่เบอร์เริ่มเบอร์เทิมนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยกไอซี่เจ็ด เนื้อแก้ว Type A นะคะ เขาทำไมถึงเรียกไอซี่นะคะ เขาเหมือนหยกเนื้อน้ำแข็งนะคะ ตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบว่า โอ้โห เขียวจ๋าต้องเป็นนี้ค่ะ เขียวจักรพรรดิ อันนี้น้ำดีมากนะคะ มีด้วยนะคะ จะเป็นช่วงท้ายเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้มจัดให้ช่วงท้ายเลยนะนะคะ มา มาช่วงท้ายแล้ว เอาไปเลยค่ะ Top Quality ปึ๊บ อ่า เนื้อสวยมากนะคะ เป็นเนื้อแก้ว Type A นะคะ ก็แถวบนเนี่ย จัดโปรจาก สามหมื่น นะคะ สามหมื่น เนี่ยที่ปุ้มใส่เนี่ย จาก สามหมื่น นะคะ จัดโปรเหลืออยู่ที่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ น่ะ น้ำดีมากนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวยมาก น้ำดีทุกวงเลยเห็นไหมคะ นะคะ อืม แล้วก็นะคะ เล็กลงมานิดนึงนะคะ ก็ไม่ต่างกันมากนะคะ ส่วนแถวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยทุกวงเลยค่ะ ก็จะมี เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย อ่ะ ชอบวงไหนก็ วงเล็กหน่อยก็จะอยู่ที่ ตอนนี้ราคาคละกันไปเลยค่ะ มันอยู่ขึ้นอยู่กับน้ำอะไรอย่างเงี้ยน้ำใสๆอย่างเงี้ย อ่า ดูสิ น้ำใสแต่เม็ดเล็กก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สวยทุกวงเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อแก้วเขียวจักรพรรดิ ค่ะอย่างปุ้มเนี่ยปุ้มจะชอบ เนื้อ เขียวจักรพรรดิมากเลยค่ะ เพราะว่าเขามี เขาเรียกเขียวตาตึงเขียวแบบว่าโดนใจมากนะคะ ชอบวงไหนก็จัดได้เลยนะคะ Natural Jadeite Type A นะคะ เขียวจักรพรรดิเนื้อแก้วนะคะ ในราคาเนี้ยถูกมากนะคะ Type A ค่ะ สวย อันนี้เป็นใบเซอร์จาก ไอ จี แอล นะคะ Type A อ่า สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะคะไลฟ์นี้ เอ่อหลายๆท่านบอกเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วเหรอคะ บางทีปกติเราจะไลฟ์หกโมงเนาะ ช่วงนี้เนี่ย ก็ ปุ้งก็ไลฟ์เช้านะ ถ้าเช้า เช้าจะไม่ค่อยยุ่งนะ ไลฟ์เช้าแล้วก็ปล่อยคลิปเย็นค่ะ คุณเอก็เหมือนกัน ไลฟ์เช้าแล้วก็ปล่อยเป็นคลิปเข้าไปใน YouTube เย็นนะคะ ก็มีค่าเท่ากันเนาะ ถ้าเกิดท่านชอบ ท่านเข้าไปดูย้อนหลังได้เนาะ เอาราคา เอาคลิปล่าสุดที่อัปเดตนะคะ เพราะว่าราคาในแต่ละไลฟ์เนี่ยไม่เท่ากันเนาะ บางทีเราก็มาจัดโปรไม่เท่ากัน ท่านก็ดูคลิปล่าสุดนะ แล้วชอบแบบไหนก็ แคปภาพมาเลยค่ะ มาถามราคาอยู่ไหม นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะท่านสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุนช่วงหยกนะคะ ก็ปุ้มก็จะมีลูกค้าประจำที่คอยสนับสนุนนะคะ อย่างคุณณรงค์ศักดิ์พี่หน่องหลายท่านเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกท่านเลย แล้วก็ ตอนนี้นะคะ ท่านใดที่แบบว่าอยากจะ คิดว่าอยากจะสมัครเป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เรายังรับเรื่อยๆนะคะ เพียงแค่ท่าน เอ่อ แอดไลน์นะคะ แล้วก็ขอแบบฟอร์มในการที่จะกรอก นะคะ เอกสาร โดยเฉพาะ ท่านที่จะเป็นสมาชิกในของช่วงของคุณ เอ นะคะ เพราะว่า พระสมเด็จเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขนะคะ ว่าท่านจะ มา มาบูชาพระสมเด็จจะมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ ก็ทางเราก็จะให้กรอกสมาชิกแล้วทางแอดมินจะทำบัตรออนไลน์ค่ะ บัตรสมาชิกออนไลน์สวยงามนะคะ เพียงแค่ท่าน กรอกนะ เอ่อเขาเรียกว่าข้อมูลส่วนตัวของท่านนั้น เราไม่ได้ขอเยอะเลยนะคะ ไม่ได้ขอเลขที่บัตรประชาชนหรืออะไรเลยนะคะ แค่ท่านกรอกชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรที่ติดต่อได้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ ส่งรูปหล่อๆสวยๆมานะคะ แล้วก็ทางแอดมินก็จะ ทำบัตรสมาชิกออนไลน์ run number ให้ท่านนะคะสำหรับสมาชิกก็จะได้สิทธิพิเศษกว่า ลูกค้าทั่วๆไปนะคะ แล้วก็จะได้รับข่าวสาร ก่อนใครนะคะ นะคะสำหรับวันนี้ปุ้มต้องขอ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ผู้สนับสนุนคุณเอนะคะ ในช่วงของพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ แบ่งปันช่วงนี้เนี่ยเราทำเป็นโครงการบุญนะคะ ช่วงที่แล้วเนี่ยเป็นโครงการแจกข้าวสารเนาะเราก็จะทำการ นำไป มอบให้กับมูลนิธิที่เขาอย่างเช่นโรกุตระนะคะ ที่มีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ปางพันเนตรพันกรนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมี งานพิเขาเรียกอะไรนะงานบุญหลายหลายครั้งมาก แล้วก็จะมีการเปิดโรงทานนะคะข้าวสารที่เรานำไปบริจาคตรงนี้เนี่ยก็จะได้มา เป็นโรงทานแจกผู้ที่มาร่วมงานเนาะแล้วก็มีกระจายไปตามโรงเรียนที่ขาดแคลนนะคะ อันนี้ปัจจัยที่ท่านร่วมบุญมากับทางคุณเอเนี่ย ได้ไป เขาเรียกอะไรอะกระจายบุญไปทั่ว ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ เราก็จะ อย่างคราวที่แล้วเนี่ยเราก็มีปัน งบส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือ อ่าในเรื่องของ อ่าน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมนะคะช่วงเขาเรียกอะไรภัยพิบัติ ในอุทกภัยที่ทางภาคเหนือ เจอเนาะลำบากมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่ายุคเนี้ยเป็นยุคที่ท่านต้องคิดดีทำดีปฏิบัติดีนะคะ ท่านก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะเนาะ เนาะแล้วก็เราก็คือส่วนเดียวกันเราก็เป็นมนุษย์ร่วมโลกนะคะโลกเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ พูดดีคิดดีทำดีต่อกันช่วยเหลือกันแบ่งปันกันนะคะ เพราะชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้ยืนยาวนักเนาะเราไม่รู้ว่าเราจะไปเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นรีบรีบทำความดีต่อกันเนาะ ก่อนที่มันจะสายแล้วแบบ รู้งี้คำเนี้ย มันสายไปซะแล้ว <laughs> นะคะ ก็สำหรับวันนี้ปุ้งต้องขอขอบคุณและพบกันใหม่เสาร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็ นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะหยกจีนนะคะเป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะแล้วก็ยังมีตู้นะคะตู้หยก Type A อันนี้เป็นมุม Type A นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาดหยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะหยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะส่วนด้านบนนะคะก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูนจงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะมีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดพระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะวิจิตรงดงามตะการตานะคะอยากเชิญชวนนะคะให้ท่านสมาชิกนะคะเดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะจะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะส่วนการประมูลหยกนะคะอัญมณีหยกสวยๆนะคะก็จะเป็นวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะหรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ